สนับสนุนเบิ่งข่าวเมืองอุดรโดย สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว
นายบุญเพ็ง มุกดาม่วง อายุ สี่สิบสาม ปี อยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบสอง หมู่ สิบสาม ตำบลหนองนาคำ อำเภอเมืองอุดรธานี เข้าแจ้งความร้องทุกข์กับพันตำรวจโทณภัทร จุมวันทา พนักงานสอบสวน สภ.เมืองอุดรธานี ว่าน้องเมียใช้ขวดเบียร์ตีเข้าที่กกหูข้างซ้าย ได้รับบาดเจ็บเย็บถึง สิบ เข็ม นายบุญเพ็ง มุกดาม่วง ให้การว่า เมื่อวานนี้ช่วงค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีน้องเมียคือนายประสาน วงนารี อายุ สี่สิบเอ็ด ปี พักอาศัยอยู่ที่บ้านตนได้ไปดื่มสุราข้างนอก แล้วกลับมาบ้าน ก็มาขอเงินกับตน สองร้อย บาท เพื่อจะเอาไปซื้อสุรามาดื่มต่อ แต่ตนไม่ให้เพราะทุกวันนี้เงินก็หายาก ข้าวของแพงไปหมด เงินจะซื้อข้าวกินจะไม่มีอยู่แล้ว ทำให้น้องเมียไม่พอใจ ไปหยิบขวดเบียร์เปล่าที่อยู่ข้างนอกบ้าน เอามาตีเข้าที่กกหูตน แล้วน้องเมียก็เผ่นหนีไป หลังจากนั้นตนไปหาหมอที่โรงพยาบาลเย็บถึง สิบ เข็ม ก่อนที่จะเข้ามาแจ้งความจับน้องเมียดังกล่าว
สนใจอยากสร้างโรงงานผลิตอาหารและเครื่องสำอางใช้ทุนน้อย ติดต่อดรเภสัชโทร ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า เก้า สอง เก้า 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 สาม ช่องคุณภาพระดับโลก ซี ที เอช ความสุขครบรสสำหรับทุกคนในครอบครัว